بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبنا نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب صلي صدري ويسر لي أمري وحدة من لسان قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا อัสสลามุอะลยกุมวะห์หมะมุตุลลอฮฺวะบเระกาตุขอความเจริญความเมตตาความปรานีจากอลเละห์ซุบฮานูวะตะลาจงมปรสบแั่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านพี่น้องครับกลับมาพบกันในช่วงประตูสู่ความเมตตา ความนะฮะเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานุะตลามากมายเสหลอเกินที่เรานั้นได้รับจากอัลลอฮ์สุบฮานุ瓦ตลาเนี่ยมาที่เราได้รับความเมตตาจขขากอัลลอฮ์ซุบฮานุะตลานะมันมากมายแต่ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเป็นบาวที่ขอบุณอัลลอฮ์ซุบฮานุะตลาจะเป็นบาวที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานุ瓦ตลาจะเป็นบาวที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานุะตลาจะเป็นหรือจะเป็นบาวที่สาฟืนอัลลอฮ์ซุบฮานะขึ้นก็อยู่ตัวเราแล้วครับว่าเราจะเป็นคนแบบไหนและอัลลอฮ์ซุบฮานุ瓦ตลาก็ย ไม่ไว้ที่จะบอกว่าการที่เรานั้นยึดมั่นยืนหยัดนะและจงรักภักดีเชื่อฟังปฏิบัติตามคําสอนของอัลลอฮ์และรอซูลที่พำนักในโลกหน้าโลกอาครอนนั่นก็คือสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็บอกไว้เรียบร้อยแล้วและบุคคลที่ดื้อดึงปฏิเสธนะครับไม่ยอมเชื่อฟังนะครับออกห่างจากคําสอนคําสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลแล้วที่พำนักในวันเกรียมะในวันโลกหน้าในวันอาครอนนั่นก็คือขุมนรกอัลลอฮ์ س ب าน ن ه และุตลาบอกพวกเราเรียบร้อยไว้แล้ว ดังนั้นดุนยานี้เราก็ต้องให้ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานุวัตอาลาและค้นควายว่าเราจะได้รับหาความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานุวะตอาลาได้อย่างไรและโลกอาคิเราแน่นอนความความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะอัตอาลา,า,า,าจะมากมายกว่านั้นนะครับในที่เราได้ได้ในดุนยาเพราะเนื่องจากว่าคนที่เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานุวะตอาลานะฮะบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานุวะตอาลาถ้านอะัลลอฮฺ ah ถามนะบ่าวว่าเจ้านั้นน่ะอยู่ในดุลญยญานี่ลำบ นะเป็นยังไงมาเหนื่อยไหมคนที่อยู่ในสวนสวรรค์เขาบอกว่าอัลลอฮ์ได้เคยมีเรื่องแบบนี้แก่ฉันหรือความยากลําบากมีเรื่องแก่ฉันทั้งๆท,ที่อยู่ในยุนยาเนี่ยเขามีความยากลําบากมากมายแต่พอไปอยู่ในวันอาคอเรอมันได้รับสิ่งคุณงามความดีนเชกเช่นกับบุคคลที่อะไรครับเขาตากตามอ่านหนังสือดูหนังสือพอเขาวันที่เขาจบปุ๊บเนี่ยเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้เคยอดหลับอดนอนยากลําบากนะท่องหนังสือท่องอะไรเนะี่ยเขาลืมหมดเลยเพราะเขาได้รับนะชัยชนะด้วยกับารสอบนะสอบครั้งสุดท้ายเขาผ่านหมดทุกตัวเนี่ยเขาลืมหมดเหมือนกับชาวสวรรค์ครับอลัลลอฮ์ถามชาวสวรรค์ว่าท่านลําบากในดุนยานี้ไหมทั้งๆที่ดุนยาเนี่ยเขาโอ้โหตากตามทางานทุนนันนนนี่ฮะหัวอกคนขิดเลยนะครับแต่พออลัลลอฮ์ถามอ่ะนะ เขาอยู่ในสวนสวรรค์อัลลอฮ์ถามว่าท่านลำบากอะไรมา Allah, อัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ฉันไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับความเม,มตตาจกอัลลอฮ์สุบะตลาดังนั้นในดุนยานี้นะครับบุ่มชนที่ลืมตัวเองนะครับในสิ่งที่ตนเองอยู่ในที่สุดอัลลอฮ์สุบฮาหารตลาก็ได้ทําลายบุคคลเหล่านั้นนะที่ลืมตัวเองและบรรดานาบีและบรรดารอซูลรวมถึงบรรดานะ ที่รอดปลอดภัยด้วยกับความช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบตะลาให้พ้นจากนะครับศัตรูนะของอัลลอฮฺซุบะฮานตะลาดังนั้นพี่น้องครับเราอย่าเป็นบุคคลที่ปฏิเสธนะครับบรรดารอซูลของพระองค์นะแล้วนะปฏิเสธสภาวะการที่อัลลอฮฺซุบะฮานุอัลตะลาที่ได้ประทานให้กับเราเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานตะลาได้กล่าวไว้ในสุรรอังกับูดอายะที่4ี่อัลลอฮฺได้เล่านะครับให้กับเราฟัง ถึงบางกลุ่มชนที่พวกอัลลอฮ์สุบฮาหาตลาได้ทําลายบุคคลเหล่านั้นนะที่ไม่ได้รับความสําเร็จที่ไม่ได้รับความเมตตาอันเนื่องด้วยจากอะไรครับพี่น้องเรามาดูว่ากุลันอัคดนาบิซัมบีอัลลอฮ์และทุกๆคนแต่และคนอัลลอฮ์จะลงโทษด,ด้วยกับในสิ่งที่เขาได้กระทําความผิดเอาและทีนี้อัลลอฮ์บอกอย่างนี้ เราทำผิดอะไรอัลลอฮ์ก็ลงโทษบุคคลเหล่านั้นด้วยกับความผิดนะอ้าวสมมุตินะฮะสมมุติในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานวะอาลานในสิ่งที่อัลลอฮ์สุบฮานวะอาตลาบอกกับพวกเราว่าความผิดของคนที่ไม่ละหมาดความผิดของคนที่ไม่น,มน,มน,มนใส่ใจต่อเรื่องศาสนานไม่ละหมาดไม่ยอมตื่นขึ้นมาละหมาด นะอัลลอฮ์ก็ยังเล่านะฮะนบีก็ยังเล่าให้เราฟังว่ามีคนคนหนึ่งนอนตะแคงอยู่และอีกคนหนึ่งถือก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนเบ้อเร่เลยแล้วนะก็ทุ่มทุ่มอะไรครับทุ่มก้อนหินลงไปในไอคนที่นะนอนตะแคงอยู่จนกระทั่งหัวแตกกระจายและหินนั้นก็กระเด็นตุกต๊กๆๆๆไปนะฮะ พอคนไอคนที่ทุ่มเน่ยเดินไปหยิบหินไอหัวต่างๆสมองเสมอองละที่แตกกระจายด้วยกับความเจ็บความปวดนั่นน่ะมันก็กลับคืนมาโดนแล้วก็ทําแบบนั้นใหม่นี่คือคนที่นะฮะไม่ตื่นขึ้นมาไม่ยอมใส่ใจในเรื่องการอีบาดะในการนมาดของอัลลอฮ์สุบฮะอัลลอฮ์บอกว่ากว่ากุลันอัคตนาบีดัมบ,บีแน่นอนทุกนะฮะคนเราจะลงโทษด,ด้วยกับความผิดของเขา ว่ามินหุมมันอารสนาอายไล่หิมฮาซีบาอัลลอฮ์ก็เลยเล่านะบางกลุ่มชนในยุคยุคก่อนเป็นยังไงครับเช่นบางคนนะในหมู่พวกเขาเราได้ส่งพายุร้ายมาทำลายพวกเขาว่ามินหุมมันอาคออาอาอามิมอาคอดัตหุสัยฮะและบางกลุ่มชนเราก็ได้ลงโทษพวกเขาด้วยเสียงที่ไส่นะด้วยเสียงกัปนาาที่ดังนะ ลังนั่นจนกระทั่งเขาหูแตกตายวามินหุมมันคอซฟนาบิฮิลอับและบางคนนะครับในหมู่พวกเราเราก็ได้ทำลายเขาด้วยกับให้แผ่นดินนั้นสูบลงไปวามินหุมมันอารักนาและบางคนนะจากพวกเราเราลงโทษพวกเขาด้วยกับการให้เขาจมน้ำตายอัลลอฮ์เหมือนกับฟิรนูนและหลายๆคนที่อัลลอฮ์ได้ลงโทษเขาด้วยกับการที่ ให้จมหน้าตายดังน้ที่น้องครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์สุลตลาบอกกับพวกเราเป็นการลงโทษว่ามาการอัลลอฮฺุลีวะลิยัลลิมฮุมแท้จริงอัลลอฮฺสุบฮานะอุะตาลานะครับไม่ได้ทรงอาธรรมแก่บาวใครคนใดคนหนึ่งนะไม่ได้อาธรรมแก่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับวลากิงกานูอัมฟุสฮุมยัลิมูนแต่ว่าพวกเขานั่นแหละ นะพวกเขาเนี่ยแหละต่างอะไรครับต่างอาธรรมต่อตัวของพวกเขาเองอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์บอกว่าไงครับคุลันอาคัตนาบินามบีทุกคนจะได้ตามที่เขานั้นอะไรครับด้วยกับความผิดของเขาจะโดนลงโทษตามความผิดของเขานี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์สุบฮานุอัตลาดังนั้นเมื่อเราเห็นสิ่งที่ผิดเราจะต้องออกห่างคนที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้ก็คือเมื่อเห็นความผิดเราต้องออกห่าง พอเป็นสีฟ้าของคุณลักษณะของคนที่ได้รับความสําเร็จคุณลักษณะของคนที่ได้รับนะฮะนะชัยชนะเพราะอะไรครับอิวาอิดามรูบิลลักวิมรูกิรอมาเมื่อเวลาเขาผ่านไปในเรื่องที่ไม่ดีไม่งามเรื่องแค่เรื่องไร้สาระนะเรื่องที่ไม่ก่อประโยชน์เขาผ่านไปอย่างคนมีเกียรติ แต่เราล่ะครับพี่น้องเอ้ยแวะหน่อยนึงก็ยังดีเออนิดนึงก็ยังดีนะครับสักตัวนึงก็ยังดีสองตัวท้ายก็ยังดีอัลลอฮ์พี่น้องเราไม่เหมือนนะครับที่อัลลอฮ์สุบฮานวูวะตาลาบอกถึงคุณลักษณะของคนที่ยำเกรงบอกคุณลักษณะของคนที่ได้รับชัยชนะเพราะอะไรครับเขาผ่านสิ่งเหล่านี้ไปด้วยกับความอย่างมีเกียรติไม่สนใจไม่ใส่ใจ และเรามาดูอีกหอายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะวะตาลาได้บอกนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนนบีสอดเละฟาลัมมาจาอัมรุนานัจเจยนาซาลิฮันวัลล ذ ي แนาอามานูมะฮูบิรหมะติมินนาวะมินกิซ ي و มเอิดอินนาร็อบบะกะฮ์วัลกาวิลอัซ ع ซอัลลอฮ์พี่น้องครับดูราท่านนบีสอดเละนะฮะดังนั้นเมื่อ พระบัญชานะครับอัมรุนาพระบัญชาของเรานะครับของขอ,อลัลลอฮ์ทรงตลาได้มาถึงแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือนเะจนาซอลเราได้ให้ท่านนบีซอแลนั่นแหะนะได้ช่วยเหลือท่านนบีซลแลและใครอีกวัลลาีนาอามานูมะอาหูและบุคคลที่นะได้อยู่ร่วมกับท่านนบีซลและนะเป็นยังไงครับให้รอดพ้นนะฮะ ด้วยกับบิรหแมติมมินน่ด้วยกับความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺดังนั้นคนที่รอดปลอดภัยจากสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีถือว่าคนนั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺอัลลอฮฺอัลลอฮ์ให้เพร่อฉันนะ่ะรอดปลอดภัยจากอะไรครับสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ไม่ให้ฉันไปยุ่งเกี่ยวไม่ให้ฉันไปติดร่างแหในเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีอัลฮัมดุลิล์ขอบคุณอัาาลลอฮ์ซุบฮาน a l e t นี่คือบุคคลที่ยำเกรงนี่คือบุคคลที่จะได้รับความเมตตาของอัาาลลอฮ์ซุบฮาน a l t o h นะวะมินนะคซียอไมอีินนะฮะและในวันนั้นนะครับนะฮะเขาก็ได้รับความความอะไรครับนะในสิ่งที่เขาได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์สุบฮาน a l t o และให้พ้นจากความอดสูของวันวันนั้นมินเคยดินเย่ไมดินเอาอวคนที่คนที่อะไรครับคนที่อยู่กับคนที่ดีคนที่อยู่กับคนที่มีอีมานคนที่เฝ้าอยู่กับนะฮะคำสั่งคำสอนของอัลลอฮ์จะได้รับความเมตตาสองจะได้รับความช่วยเหลือให้พ้นจากความนะฮะทนทุกทรมานความอดสู ในนะครับในในวันในดุนยานี้และก็ในอาคิเราอัลลอฮ์พี่น้องอินนารบบะกะฮวลกาวียุลาซีแท้จริงพระองค์นั้นนะเป็นผู้ทรงพระลังและผู้ทรงอำนาจยิ่งดังนั้นวันนี้น่ยหลายคนที่กําลังทําผิดหลายคนที่กําลังฝ่าฝืนไม่นึกถึงความเมตตาที่อัลลอฮ์นะได้ให้แก่เขาหรือหรือเขาก็ยังที่จะดื้อด้านนะก็ดื้อดึง ในการที่จะเป็นบ่าวที่ฝา่าฝืนถามว่าผิดไหมรู้อาจารย์รู้ว่าผิดแต่ทําไมทําผิดอ๋อเหรออาจารย์จะทําได้ยังไงแหละฉันก็ยังใจยังยงี้อยู่ทันต้องเอาอันนั้นอนุนอันนี้อยู่อ๋อเหรอขออ้างสารพัดแต่พี่น้องครับถ้าหากว่าเราเสียชีวิตสิ้นชีวิตในขณะที่เรายังจมปากอยู่กับความชัว่วเหล่านี้ปั้นท้ายของเราอาคิรอของเราจะไปอยู่ตรงไหนพี่น้องอาคิรอของเราจะไปอยู่ตรงไหน ไม,ไม่ได้ที่อัลลอซุบฮานะอัลลอะฺตะลาบอกนะนั่นคือไปอยู่ที Assass, h, ่นะกับคนที่เขาปฏิเสธศรัทธาคนที่เขาทิ้งหรือว่าเขาที่ดื้อดึงกันนั้นหรือและอัลลอซุบฮานุอัลลอาฺตะลได้บอกว่าวะอัคคอล์ละดีนลมู ظ ر ل ه م صحيحته บะฮูฟีดาริฮิม م าซ ث มีนและนะฮะอัลลอซุบฮานุอัลลอฮฺตะลาได้ให้เสียงคำบรรณัด ได้ฆ่านะบดดาบุคคลที่นะอาธรรมไม่ไนะคนที่ไม่เชื่อฟังคนที่อาธรรมคนที่ไม่เป็นบุคคลที่รู้คุณคนที่ไม่ดีเขานะครับก็จะกลายเป็นผู้นอนพังนะนะตายในบ้านของเขาเอาลัลลอฮ์อยู่ในบ้านของเขาอัสบาฮูฟิดาริมยาซิมีนตายนะ นะนะตัวเองนอนตายในบ้านของตัวเองนะบ้านพังนะพินาศนะกับลายเป็นคนที่นะแม่ก็ทั่งนอนตายอยู่ในบ้านตัวเองนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานวะตะลานะให้เสียงกับานาดโป้งเดียวนะฮะทำให้เขา,าเสียชีวิตพี่น้องครับหลายคนก็ตายอยู่ที่บ้านหลายคนก็ตายอยู่ที่ที่ทำงานหลายคนก็ตายอยู่ที่ออกกำลังกายหลายคนอยู่ตามตายทุกคนตายหมดครับพี่น้อง แต่คนที่ศรัทธาจะตายแบบคนผู้ที่อะไรครับได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮฺฮานุอัตลาไหมดังนั้นเราก็ต้องหาหาว่าเอ๊ะฉันเนี่ยในสิ่งที่ฉันมีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮฺฮานุอัตลาจะประทานให้กับฉันไหมในสิ่งที่ฉันมีอัลลอฮฺซุบฮฺฮานุอัตลาจะรับฉันไหมในสิ่งที่ฉันมีนะฮะอัลลอฮฺซุบฮฺฮานุอัตลาจะเอ็นดูเมตตาฉันไหมดังนั้นพี่น้องครับ จากอายะ์ตรงนี้นะครับอับลลอฮ์ سبحانه และ ت ع บอกว่าเรานั้นนะได้บัญชานะนะให้ช่วยนะครับช่วยเหลือนบีซอลแล้วนบีซอลแล้วนะครับเป็นนบีของอัลลอฮ์ سبحانه และต ع ا และช่วยใครนะช่วยบรรดาผู้ที่ศรัทธาร่วมกับท่านนาบีซอลแล้วหมายความว่าทำไมอัลลอฮ์ س ุบฮานแะ ت าทรงบอกระเล่าเรื่องราวคนก่อนหน้านี้ ก็เนื่องด้วยจากว่าต้องการที่จะให้พวก,พวกเราเนี่ยแหละรู้นะคนที่ยุคก,ก่อนเขาโดนลงโทษยังไงแล้วคนยุคก,ก่อนที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์สุลตละอันเนื่องด้วยจากว่าเหตุใดอันเนื่องด้วยจากว่าเขาอยู่กับคนที่ดีมีอีมานและทีนี้เราก็ต้องมาถามตัวเองว่าอัลลอฮ์วันนี้แหละฉันเป็นคนดีหรือยังฉันเป็นคนที่มีอีมานแล้วหรือยัง ฉันเป็นคนที่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานุอตลาแล้วหรือ,อยังบางคนกลับไปดูตัวเองว่าอัลลอฮฺเนี่ยฉันน่ะทิ้งกุรอานมาเป็นระยะเวลา10บสปีแล้วไม่เคยอ่านเลยอ่านแบบพ,พี่น้องเราไม่ได้คิดว่าพ,พี่น้องอ่านในในในอะไรฮะในในนมาดนะอ่านนอกนามาดเนี่ยอ่านนอกนามาดเราเคยหยิบขึ้นมาแล้วก็เอามาอ่านไหม เราเคยหยิบขึ้นมาเพื่อที่จะพินิษพิค์ซักอายาหนึ่งไหมนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าแล้วมนุษย์บอกว่าโอ้โหฉันอีมานต่ออัลลอฮ์ฉันรักอัลลอฮ์ฉันรักงานฉันรักรอซูลฉันรักฉันศรัทธาต่อคำภีของอัลลอฮ์แต่ไม่อ่านคาภีของอัลลอฮ์ไม่ดูคำภีของอัลลอฮ์ไม่ได้ศึกษาคำภีของอัลลอฮ์ซุนตาล และเราบอกว่าคุรอานนี้เป็นทางนำของเราและ้จะมันจะเป็นทางนำเราได้ยังไงเมื่อเราไม่ดูไม่วิเคราะห์ไม,ม่พิจารณาไม่อ่านมันพี่น้องครับวันนี้เราหวนกลับมาคืนสู่เป็นคนที่ศึกษาหาวิชาความรู้ในเ,ออเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์กันได้แล้วเพราะชีวิตผู้ศรัทธาในทุกวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งต้อง ดูแลต้องเอาใจใส่ต้องให้ตัวเองนั้นได้รับความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮัวตลาถ้าหากว่าชีวิตเรานั้นอยู่กับการคุ้มครองของอัลลอฮ์อยู่กับความเมตตาขออัลลอฮ์เราก็มานองมานังดูะทำไมล่ะหลายคนได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์สุบฮานะฮัวตลาด้วยกับฐานะทำไมคนหลายคนได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮัวตลา ด้วยกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบแต่กลับตรงกันข้ามครับพี่น้องหลายคนได้รับความเมตตาจะเอาร่มามามา์มีความสุขความสบายมีความสุขแต่ยังลําบากมีความสุขมีรอยยิ้มแต่ตัวเองนะทำงานทําอะไรตอ,อะไรนะโอ้โหออกกลางไร่กลางนาทำสวนทำไรตัวดำปิดปีเลยแต่กลับบ้านนอนหลับสบาย แต่บางคนมีทรัพย์สินเงินทองกองท่วมหัวนอนไม่หลับอัลลอฮฺพี่น้องสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไหมดังนั้นความสุขความสําเร็จในชีวิตของเราในโลกดุนยาเนี่ยมันไม่ได้วัดที่ฐานะมันไม่ได้วัดที่นะครับการที่เรามีนะทรัพย์สินเงินทอง มันวัดที่อีมานของเรามันวัดที่ความศรัทธาดังนั้นเราจะให้เราสําเร็จได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮาานวุวะตาลาในดุนยานี้เราต้องเป็นบ่าวที่เชื่อฟังอัลลอฮฺ และเราจะเป็นบ่าวที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์สุบตะลาในวันเกียร์มาได้เราก็ต้องเป็นบ่าวที่เชื่อฟังคําสั่งคําสอนที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้กับเราดังนั้นขอให้เราเป็นบ่าวที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์และเป็นบ่าวเป็นคนดีของอัลลอฮ์และอัลลอฮ์สุบตะลาจะเมตตาเราวันนี้ประตูสู่ความเมตตาต้องจากลากับท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วบลายเตอฟิกวันฮิดดยะวะซัลลัลลอุอะลัยกุมเรห์มะตุลลอฮ์วะบกะเราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา